หล่อจังเลย เยี่ยม อ่ะนั่งรอ นั่งรอ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดก่อน
ไหว้แล้วไงไหว้แล้ว
ครับผม อ่ะล้างหน่อยหน่อยก่อนหน่อยหน่อย อ่ะทาปากหน่อยทาปากหน่อยทาปาก
เฮ้ยหล่อลูกไหว้ยังไหว้ยัง
ไหว้ยัง
ไหว้ยังไหว้
ไหว้พ่อแก่ยังไหว้พ่อแก่ยัง
เอา โชว์บ้างนะ
เดินมาไหว้พ่อแก่แล้วหนีหนีเดินมาไหว้พ่อแก่ สวัสดี 4,000 คนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ
เชื่อ
ไหว้พ่อแก่ก่อนนะ
สวยงามจ้ะ
ไหว้พ่อแก่ถือไว้หน่อยเดี๋ยวหนูจะ
เสียงปรบมือกับศิลปินแน่นอน
ไปแล้วค่ะ
จ้า ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีนะ
ลืมไปเลยว่า เขาจะมาให้พระ ไม่งั้นไม่ถอน
ขอบคุณนะครับ
ป้าติ๋มป้าติ๋มป้าติ๋มแต่งตัวให้แบงค์ก่อน
ที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงาน วงศรรามน้ำเพชรสำหรับ
ทำไมมันหล่ออย่างนี้ล่ะ
ก็